โอสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมเวลาดีๆ และพวกเราขอพระองค์ทรง เคลียร์ใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้า ความอ่อนแรง ความโมโห ความ อะไรก็ตามที่เราได้รับมาที่เราได้ สัมผัสมาและได้ นำเข้ามาในกลุ่มนี้ ขอพระองค์ทรง นำออกไปในนามพระเยซูที่เราจะเป็นภาชนะที่ขาวสะอาดที่เราจะนมัสการพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดของเรา ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเราท่ามกลางเราด้วย และขอพระองค์ทรงเป็นประธานในการที่เราจะนมัสการอ่านพระวจนะคำฟังถ้อยคำของพระเจ้าและอธิษฐานกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราทุกคนลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียวชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิตใหม่ ไม่มีใคร หรือนามใดทั่วโลกาทุก ทิ้งทุกแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชน ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระองค์เดียว นะครับ พระองค์ทรงเป็นพระองค์ดี เพราะพระคุณของพระเจ้า พระกรุณาของพระเจ้านำเราเข้าใกล้พระองค์ และพระองค์ทรงให้ พระกรุณาของพระเจ้าทรงนำเราออกจากความบาป ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า ในนามพระนามพระเยซูคริสต์ พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกา ล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ ดี สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูในนี้ขอบคุณพระองค์ สำหรับการจัดเตรียมและขอองค์พระองค์ทรงอยู่กับเรา และในเวลาต่อไปนี้ที่เราจะได้รับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จัดสรรจัดเตรียม และผู้ที่จะแบ่งปันในเวลานี้ ขอให้เขามีถ้อยคำที่แตะต้องใจเราที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน เชิญแม่แดงครับ
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้า โอ้วันนี้เพลงเพราะมากขอบคุณมากน้องมด น้องมดเวลาน้องมดร้องเพลงที่มีความ ตั้งจิตนะเพราะว่า เวลาเราคิดถึง ความเชื่อของคนใกล้ตัวก็เหมือนกับแม่สุนีนะแม่สุนีแม่ เวลาแก อยากจะ เชื่อในสิ่งที่ มีความเชื่อว่าจะ ให้พรได้นะคะ โชคดีดวงดีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานใช่ไหมแต่พวกเราเนี่ยเราตั้งจิต ตั้งทั้งที่อธิษฐานแล้วก็ ทั้ง นมัสการด้วยเสียงเพลงด้วยเวลาตั้งจิต จะเพราะมากนะคะตั้งจิต จิตวิญญาณของเราก็เชื่อมตรงกับพระเจ้าแล้วคนฟังก็สัมผัสได้ขอบคุณมากนะคะ วันนี้นะคะก็มีความสัมผัสกับ บรรยากาศของการสูญเสียคือ การจากไปของลุงป๊อปซี่นะคะซึ่งเรียกยากมากเพราะคนสวิสนะคะคนสวิตเซอร์แลนด์นะคะชื่อไม่ได้ออกเป็นภาษาอังกฤษหรือเยอรมันหรือฝรั่งเศส นะคะแต่ออกชื่อเป็นป๊อปซี่ก็คิดถึงนะคะชีวิตที่ล่วงหลับและพวกเราเนี่ยคิดถึงพระธรรมปัญญาจารย์บทที่7พระธรรมปัญญาจารย์บทที่7ข้อที่1ถึง6นะคะแต่แม่แดงจะพูดนะคะรวบรัดเอาให้เป็นพรแก่เราให้พิจารณาเวลา แม่ เจออะไรพบอะไรก็จะคุยกับพระเจ้าเสมอว่าจะสอนอะไรนะคะจะหนุนใจอะไรลูก และลูกมีพรที่จะแบ่งปันเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะคะจะมีหรือเปล่านะคะจะมีหรือเปล่าสำหรับ แม่แดงนะคะหรือพวกเราด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเราได้อะไรจากพระเจ้าเนี่ยนะคะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้อง เป็นพรกับตัวเราแล้วก็เราก็ต้องส่งผ่านนะแล้วก็เรียกว่ากินแล้วก็ย่อยย่อยแล้วก็ ผ่านนะคะคือแบ่งปัน ปัญญาจารย์บทที่7ข้อที่1ชื่อเสียงดีก็ประเสริฐกว่า น้ำมันหอมอย่างวิเศษและวันตายก็ดีกว่าวันเกิด ผู้เขียนปัญญาจารย์นะคะ เขียนแบบนี้ถ้าไม่มีความรู้ก็ อ่านแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจ วันตาย ก็ดีกว่าวันเกิดแต่เราฉลองวันเกิด Happy birthday to you Happy birthday to you ไม่มี Happy death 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 day คือ death แปลว่าตาย Happy Death Day นะสุขสันต์วันตายไม่มี นะคะแต่ผู้เขียนกำลังบอกว่าถ้าเรานะคะชื่อเสียงก็ประเสริฐกว่าน้ำมันหอมอย่างวิเศษชื่อเสียง จะอยู่นาน นะคะชื่อเสียงดีเนี่ยจะอยู่นานแม้ว่าเราจะไม่มีชีวิต บนโลกนี้แล้วนะคะเพราะเราก็ถ้าเรามีชื่อเสียงดีคนจะพูดถึงเราแม้ว่าจะตายไปกี่ปีก็พูดถึงเรานะคะแต่น้ำหอมเนี่ยนะคะฉีดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อแพงขนาดไหนขวดละกี่พันขวดละกี่เป็นหมื่นก็มีนะขวดละเป็นร้อยก็มีจะกลิ่นไหนฉีดแป๊บเดียวก็ ความหอมก็ต้องจางหายไปแต่ชื่อเสียงเนี่ยนะคะไม่จางหายไปแต่ผู้เขียนเนี่ยจะพูดถึงน้ำหอมพวกมดยอบพวกนั้นก็ได้นะคะมดยอบก็น้ำยาอาบศพคนสมัยก่อนนะแต่ว่าศพอันนี้ที่แม่ไปเห็นเนี่ยไม่ได้แช่แข็งนะฉีดฟอร์มาลีนนะคะแล้วก็ไม่หอมด้วยนะคะก็เลยคิดถึงผู้ปัญญาจารย์วันนี้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะคะแล้ววันตายก็ดีกว่าวันเกิดเพราะอะไรถ้าไม่มีวันเกิด ก็ไม่มีวันตาย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาคนที่จะตายเนี่ยเขาต้องบอกว่าโอ้โหเกิดมาตั้งนาน นะคะผู้ที่วายชนวันนี้ก็อายุก็82นะคะหมายถึงวันตายก็ดีกว่าวันเกิดหมายความว่าอย่างไรเพราะว่าเกิดมาเนี่ยอยู่มานานแล้วนะคะมันผ่านอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเวลาตายก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะตายนะคะ ก็ได้กำไรชีวิตของเราอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ เขาบอกว่าบท ต่อไป ข้อที่2บอกว่าไปยังเรือนที่มีการไว้ทุกข์ก็ดีกว่าไปยังเรือนที่มีการเลี้ยงกันเพราะนั่นมีวาระสุดท้ายของมนุษย์ทั้งปวงและผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จะเอาเหตุการณ์นั้นใส่ไว้ในใจอ๋อแน่นอนเวลาเราไป การไว้ทุกข์ไปงานศพมันไว้อะไรเนี่ยนะคะเราคิดอะไร ในชีวิตของเรา ก็ดีกว่าไปงานเลี้ยงอะไปงานศพนี่มันอะไรกัน เพราะอะไรเป็นวาระสุดท้ายของมนุษย์ทั้งปวงเราเวลาเราไปงานไว้อะไรไปงานศพเนี่ยเราต้องพิจารณาตัวเองใคร่ครวญว่าเราเนี่ย ที่มีชีวิตอยู่เนี่ย เราเอาเหตุการณ์ต่างๆใส่ไว้ในใจเราจะขอบคุณพระเจ้าหรือเราทำการดีชีวิตของเราเป็นพรขนาดไหนเราเกิดผลเกิดพรแก่คนอื่นในอาณาจักรของพระเจ้าอย่างไรเราต้องคิดว่าโอ้เราอยู่มาตั้ง60กว่าปีแล้วนะ70กว่าปีแล้วนะ30กว่าปี50กว่าปี40กว่าปีเนี่ยเราทำอะไรมาบ้าง มันเป็นอุทาหรณ์นะคะที่จะสอนเรานั้นเราต้องบางเรื่องเราต้องละเราต้องเลิกเราต้องกลับใจใหม่ เพราะว่าเราต้องมีวันตาย เราจะมีงานเลี้ยงตลอดชีวิตของเราไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเอานะคะ เหตุการณ์เนี่ยนะคะมาเตือนใจเราในข้อที่3ว่ายังไงความโศกเศร้าก็ดีกว่าการหัวเราะเพราะว่าความโศกเศร้าในใบหน้าทำให้จิตใจยินดีไม่มีใครโศกเศร้าตลอดชีวิตแล้วก็ไม่มีใครหัวเราะเป็นบ้าเป็นหลังตลอดแล้วก็ โศกไม่เป็นเศร้าไม่เป็น แต่ชีวิต มนุษย์ หนึ่งคนเนี่ยจะมีทั้งโศก ปนเศร้ามีหัวเราะมีร้องไห้มีนะคะจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะความโศกเศร้าในใบหน้าทำให้จิตใจยินดี แต่ว่าพระคำสุภาษิตว่าอะไร ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีทำให้เรายินดีแต่ว่าโซโลมอนเขียนปัญญาจารย์ตรงนี้บอกว่าเพราะความโศกเศร้าในใบหน้าทำให้จิตใจยินดี ยังไง เพราะว่าอะไรเพราะบางทีเรารู้ว่าหัวเราะนั่นเป็นยังไงโศกเศร้านั่นเป็นยังไงคือเรียนรู้จักชีวิต หรือรู้จักชีวิตว่า วันนี้เราหัวเราะพรุ่งนี้เราร้องไห้ก็ไม่เป็นอะไร วันนี้เราหัวเราะทั้งวันพรุ่งนี้เราร้องไห้ก็โอเคชิวๆนะคะเพราะอะไรเราพึ่งพาพระเจ้าเพราะพระเจ้าดูแลเราอาเมนไหม เอาอีกข้อหนึ่งข้อที่4จิตใจของคนที่มีสติปัญญาย่อมอยู่ในเรือนที่มีความโศกเศร้าแต่จิตใจของคนเขลาย่อมอยู่ในเรือนที่มีการสนุกสนานฉลาด คนฉลาดกับคนโง่เนี่ยต้องคิดนะคะว่าจะอยู่ยังไง นะคะอยู่ยังไงกินยังไง จิตใจของคนที่มีสติปัญญาย่อมอยู่ในเรือนที่ มีความโศกเศร้าแต่จิตใจของคนเขลาย่อมอยู่ในเรือนที่มีการสนุกสนานนะคะความสนุกสนานบางทีมันเกินขอบเขตมันสามารถที่จะทำลายชีวิตคนได้ ความสนุกสนานที่ไม่รู้นะคะคือโง่แบบสนุกแบบโง่ๆสนุกแบบไม่ฉลาดนะคะพี่น้องสู้กับคนที่นะคะโศกเศร้าจะมีสติปัญญาได้บางทีเราโศกเศร้าเพราะว่าความบาป ว่าประเทศไทยทำไมไม่มีคนมากลับใจสักทีคริสตจักรของเราประกาศเราทำงานคริสตจักรของเราสอนพระคำคริสตจักรเราสร้างสาวกแต่ทำไมเป็นที่เราโศกเศร้า แต่เรามีสติปัญญาว่าเราจะจัดการกับความโศกเศร้าของเราอย่างไรเราจะอยู่ในเรือนของเราแบบสงบนิ่งนะคะรอคอยการเคลื่อนของพระเจ้าหรือเราจะรอมาช่างหัวมันเถอะนะคะเราสนุกสนานเราเป็นคนที่ไม่ฉลาดพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าโง่ ในข้อที่5ฟังคำติของคนที่มีสติปัญญายังดีกว่าฟังเพลงของคนเขลาโอ้โห แม่ก็ร้องเพลงนะคะร้องเพลงนมัสการร้องเพลงลูกทุ่งลูกกุ้งเพื่อชีวิตร้องเพลงวีซิงนะคะใครส่งมาให้ร้องก็ร้องมาดิวเพลงอะไรคะก็ร้องไปตามนะคะเนื้อเพลงเขาว่ากันแต่ไม่ได้ไป inner นะคะไปเอาเนื้อเพลงนั้นมาเป็นพรกับชีวิตของเราหรือเป็นคำอวยพรหรือเป็นการร้องเพลงไม่ได้เป็นการนมัสการพระเจ้าเป็นร้องเพลงบอกถึงเหตุการณ์จิตใจจริตของคนแต่ละคนแต่ละยุคแต่ละสมัยเขาพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงใครและอะไรยังไงแต่นะคะถ้าเราฟังคำตำหนิของคนมีสติปัญญานี่มันสุดยอด บางคนบอกโอ้ไม่อยากฟังคำตำหนิแต่ถ้าคนที่เขาฉลาดติเรานะพี่น้องคะเอียงหูฟังเปิดใจดีๆเราจะฉลาดขึ้นมาทันทีเลยเมื่อก่อนแม่แดงไม่เคยฟังคำตำหนิใครอีโง่กับอีโก้อีโง่กับอีโก้มันมาด้วยกันถ้าเรามีอีโก้มากฉันไม่ฟังใครฉันเก่งฉันดีงูนะเป็นอีโง่ทันทีเลย แม่นะกว่าจะแยกว่ากูโง่เนี่ยนะเป็นอีโง่กับอีโก้เนี่ยแม่แทบตายเนี่ยจะบอก ถ้าไม่มีพระคำของพระเจ้ามาเปลี่ยน ใครก็เอาแม่ไม่อยู่ แล้วแม่ทำใจบอกโอ้โหอีโก้มันขนาดนี้เลยไป ได้สอนไม่ได้เตือนไม่ได้ โง่จริงๆต่อจากนี้แม่บอกใครมีสติปัญญา ติเราเนี่ยเราต้องฟรับเอาไว้เลยโซโลมอนมีสติปัญญาเขียนปัญญาจารย์เอ่ยเขียนสุภาษิตเอ่ยพวกเราอ่านมากี่พันปี ปัญญาจารย์เนี่ยว่าตรงๆว่าแรงๆว่าชัดๆนะคะสร้างคนมานะคะชั่วกี่อายุคน สร้างคนแบบไหนไม่ได้สร้างไปตายสร้างมีชีวิตที่เป็นอยู่กับพระคริสต์พึ่งพาพระเจ้ารู้จักความจริงภายใต้ดวงอาทิตย์นี้คือภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงพระเจ้าควบคุมอยู่นั่นคือถ้ามีคนติดปัญญานะ มาตำหนินะ เตือนนะพี่น้องเปิดใจเลย ถ้าฉลาดแล้วพี่น้องสามารถที่จะสอนคนอื่นได้เยอะเพราะคนในโลกนี้ถ้าไม่มีพระเจ้าบอกว่าโง่ นะคะบอกเกิดแห่งสติปัญญาของพวกเราคือความยำเกรงพระเจ้า เรายำเกรงพระเจ้าเรามีสติปัญญาแต่ถ้าเราปิดใจของเราไม่ฟังคำติเตือนนั่นคือเราไม่ยำเกรงพระเจ้า คนที่มีสติปัญญานะเขา หนุนใจเราด้วยถ้อยคำของพระเจ้าให้ฟัง แม่แดงเป็นคนหนึ่งบอกทุกคนให้ฟัง ฟังอาจารย์ลอยอาจารย์เราบอกฟังคลิปเสียงเยอะๆว่าเรามีอีกหลายคลิปโบสถ์เราเนี่ยฟังย้อนๆถามว่ามีฟังไหม ไม่ค่อยฟังนะแม่ดูสถิติไอ้การฟังการกดไลค์เนี่ยนะ มีแต่คนอื่นมาแต่พวกเรากันเองไม่ค่อยฟัง เพราะนั้นฟังนะคะเวลาแม่ติ ใครนะ ติใครฟังคือแม่ติ เตือนนะคะตามสิทธิอำนาจนะคะ เราสร้างไม่ได้ฆ่ากันไม่ได้เหยียดกันไม่ได้ทำร้ายกันไม่ได้ชิงดีชิงเด่นไม่ได้อวดดีอย่าอวดดี นะคะทั้งๆที่ไม่มีดีจะอวด คน มีคำพูดหนึ่ง แม่สุดท้ายนะคะ หลงดีเนี่ยกลับใจยาก ถ้าหลงผิดกลับใจง่ายกว่าอุ้ยผิดไปแล้วขอโทษกลับใจง่ายแต่ถ้าหลงดีกลับใจยากมากนะฉันดีแล้ว ฉันแน่แล้ว ติไม่ได้ เตือนไม่ได้หลงดีกลับใจยากมากคนที่หลงดีนะคิดว่าตัวเองดีแล้วไม่มีทางที่จะกลับใจได้ง่ายๆแต่ถ้าหลงผิดปั๊บปั๊บอู้ขอโทษผิดไปแล้วยกโทษให้นั่นมีการกลับใจเฉียบพลันแต่ว่าเชื่อไหมตลอดชีวิตรอบๆตัวแม่หาคนอย่างนี้ยากมาก ยากมากเพราะอะไร เจอแต่อีโง่กับอีโก้อยู่รอบๆตัว และแม่ทนได้เพราะอะไร พระเจ้าสร้างแม่มาเป็นแบบนี้ทนและไม่พูดแต่ถ้ามันอดทนคือ ชับขาดเลย นะคะรู้ว่าผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งหญิงเหล็กคนนี้ถ้าลุกขึ้นมาโวยวายหรือพูดปุ๊บนั่นคือขาดเลย ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่6มีเสียงอะไรนะมีเสียงแตกของเรียวหนามอยู่ใต้หม้อฉันใดเสียงหัวเราะของคนเขา ก็ฉันนั้นนี่ก็อนิจจังด้วยนี่คือการเริ่มต้นอนิจจังของปัญญาจารย์พี่น้องคะมีอะไรบ้างนะคะที่มัน อยู่ใต้หม้อนะคะฉันใดเนี่ยนะพี่น้องคะเสียงหัวเราะของคนเขา พวกนี้หัวเราะแล้วมันก็ จางหายไป หม้อไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอก นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอนิจจังนะคะไฟลุก หม้อไหม้ สิ่งที่อยู่ในหม้อ สุกกินได้หรือไม่ได้ไม่รู้แหละแต่มันก็อนิจจังทั้งไฟไหม้แล้วก็ทั้งหม้อเพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราพิจารณาตัวเองวันนี้นะคะที่เราจะอยู่ด้วยกันสร้างอาณาจักรของพระเจ้าด้วยกันด้วย การงานของพระเจ้าที่ให้เรามานั้นก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำแห่งพระคุณในค่ำวันนี้หวังว่าเราทุกคนนะคะที่เป็นผู้ใหญ่กันแล้วมีครอบครัวกันแล้วนะคะพิจารณาชีวิตของเราด้วยพระคำปลอดภัยที่สุดและดีที่สุดขอพระเจ้าอวยพรค่ะเราอธิษฐานด้วยกันสักนิดหนึ่งจะมอบไปแล้วกับน้องมดนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ชีวิตและลมหายใจของเรามีค่ามากเมื่อเรารู้จักพระองค์ พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าแล้วการก้าวเดินของเราแต่ละก้าวหรือเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราล้วนเป็นพระองค์เจ้าข้าบทเรียนที่สูงส่งที่หาที่อื่นไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสถาบันใดในโลกนี้ก็ไม่เท่ากับที่เราเรียนรู้น้ำพระทัยและถ้อยคำของพระเจ้าเราทุกคนเป็นคนพิเศษเป็นชนชาติเฉพาะของพระองค์เป็นประชากรของพระเจ้าที่มีคำสอนที่มีพลัง มีอานุภาพเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรพระคำแห่งพระคุณมาถึงเราในค่ำวันนี้อธิษฐานบริการขอรับพรร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอมอบเวลาให้กับน้องมดนะลูก
เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ
อาเมนขอบคุณครับ